สวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงพระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตร พระประธานในพระอุโบสถวัดราชโอรสารามราชวรวิหาร เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิหน้าตักกว้าง3เมตร10เซนสูง4เมตร40เซน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้อัญเชิญ พระสรีรังคารของพระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ประดิษฐานไว้ที่ฐานพระพุทธรูปพร้อมกับถวายพระปรมาภิไธยประจำรัชกาล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประดิษฐานนพพลมหาเศวตฉัตร คือฉัตร9ชั้นเมื่อ พระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปที่สร้างได้งดงามกว่าพระพุทธรูปองค์อื่นที่สร้างในสมัยเดียวกัน วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร ตั้งอยู่ที่เขตจอมทองกรุงเทพมหานครเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ปัจจุบันมีพระมหาโพธิวงศาจารย์ทองดีสุระเตโชปริยัติธรรม9ประโยคเป็นเจ้าอาวาส วัดนี้ไม่มีช่อฟ้าใบละกา คุณวาจาตโนคุณัง ผู้มีความดีจงรักษาความดีของตนไว้นะครับ พระประธานในพระอุโบสถวัด ราชโอรสารามสวยงามมากนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ